สวัสดีครับ วันนี้กลับมานักแคสเกมเหมือนเดิมใน Minecraft ตะลุยเซิร์ฟเวอร์เพจที่ 3 วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาตะลุยเซิร์ฟด้วย
พูดชื่อกู
นะฮะ เขามาตะลุยเซิร์ฟด้วยนะฮะ ดูครับเขาสร้างอะไรก็ไม่รู้ของเขานะฮะ โอเคฮะ
พูดชื่อกูนะมึงไอ้สัส
มาฮะเล่นอะไรก็ไม่รู้ฮะ
พูดชื่อจริงกูนะมึง
ครับ โอเคครับ เราจะภารกิจวันนี้คือเราต้องตาม แขกรับเชิญไปว่าเขาจะทำอะไรนะฮะ
เอ้า
อ๋อนั้นก็นั้นตามไปวินแลนด์ดีกว่านะฮะ พบเทียนให้เรียบร้อยนะฮะ ไปละ
อ่ะรอก่อน
ไปละฮะ ไปละ วันนี้เราจะมาเรามีการนัดขุดทอง <laughs> ขุดทองขุดเพชรก็ได้ ครับ
แป๊บดิ
หาผมเจอแล้วยานหาจ
เก็บของก่อน
อ๋อลืมไปผมไม่ได้เอากล่องให้คุณเลย โอ้ ข้างล่างมีสปาวมอน
ต้องทำเสียงดีก็ได้มึงอะเล่นแบบเหี้ยๆของมึงไปเลย
ผมต้องรอแขกพิเศษก่อน โอ้ยทำไมมันแหลก
อีเหี้ยอีห่า
อยากได้อะไรมุมแฮ ชึบ ลงมายังครับ แขกท่านพิเศษครับ
เดี๋ยวกำลังเก็บของอย่างรวดเร็ว
โอ้ย ฟ้าผ่า โอ้โอ้โอ้
เงียบไปด้วยนะกด L แป๊บ
โอ้ ไม่น่าได้พีแอสมามูลสัมผัสมาเลยละมูลสัมผัส เอาลงมาแล้วครับ มาแล้ว
นี่สัตว์อาบารอนไม่ใช่ดิ เออใช่ถูกละอาบารอนมา
ไปหาเราตาม
เห็นประเด็นแล้ว
เราไปหาเพชรขุดกันดีกว่า
ไปที่ไปกูขอดิ่งนะ
ครับ ปล่อยเขาครับเขา
เฮ้ย ชิบหายละ
ไม่ครับผม
มึงกลับด้วยมึงกลับด้วยบนบ้านก่อน
ลืมอะไรครับ ลืมพี่แอดเหรอครับ
ไม่เดี๋ยวมึงกลับด้วยบนบ้านก่อน กลับขึ้นไปเรียกกูด้วย
ดูแล้วครับ เฮ้ย เจอทองครับ ผมเป็นนักขุดทอง เจอทองมาเพียบเลยครับเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ
ไม่รู้เนี่ย
ปุ๊บปุ๊บ ได้ยินเสียงสไปเดอร์ไหมครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับ
ชัดเลยครับ ที่จริงเหมือนกัน
โอ้ มาละ น่าสยองจริงเลย ปุ๊บ
มึงเดี๋ยวมึงกลับบ้านไปก่อน
ปั๊บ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 
เดี๋ยวค่อยลงมาใหม่กลับบ้านไปก่อนกลับบ้านไปก่อน
อะไรครับ แขกครับ
กลับ ครับโปรโมท
โอเคครับ ครับโคมครับ
ด้วย
ไปไหนครับคุณจะลงไปไหน
ไป home set home
ก็ set home
reset
ลืมเซต แป๊บแป๊บรับก่อนครับรับก่อน ครับรับแล้วครับรับแล้ว set home เลยฮะ บ้านมันเล็กไปหน่อยอย่าทำห้องเก็บของข้างล่างแล้วกัน
เอ้ย กินแอปเปิ้ลไปด้วย
โอ้เสียงเพลงบรรเลงเลยอะ ทำห้องเก็บของดีกว่า
มึงไม่ทำเตาเผาวะ
ก็พีเอสของผมมันเป็นละมุนสัมผัสเนาะ
ทำแม่งเลยสิ
โอเค
บ้านบังคับแค่เขาเอาอัด
ช่วยค้าประตูไม้ผมหน่อยครับ
ทำต้นตีอะไรไม่ทราบ
ไปทำห้องเก็บของไงครับบ้านก็เล็กแค่นั้นน่ะ
ส่วนรวมแล้ว
ก็ส่วนรวมอยู่แล้วทำห้องเก็บของครับ
ตอนนี้ของขาดแคลนของขาดแคลนต้อง ทำระบบเที่ย
ขุดแป๊บ โอ้ย ขุดตรงนี้มันจะ
ไอ้เหี้ยขุดวันนี้มึงเจอเลวีเลยเหรอเนี่ย
ใช่ขุดลงมา นั้นถ้าเกิดแขกท่านพิเศษอยากรู้ว่าเราจะเจอได้ยังไงก็ไปดูที่เพจที่1อ่ะ แล้วรู้เรื่องเลยว่าขุดแล้วเจอยังไงครับ
ไม่ดู
โอเค
เตาเผานี่ของส่วนรวมเนาะ
ไม่ของใครของมันดีกว่าเดี๋ยวจิกของไม่เอา
นี่
มันไม่ดีฮะมันไม่ดี
เด็กกูว่าแจกของ เอาแร่ยัดไว้เลย โอ้ไม่เลยเนี่ย เห็นซอมบี้
โอ้พี่เอสจะแตกแล้วครับนั่นไงพูดไม่ขาดคำแตกแล้ว
โอ้โห ฟิล์มมึงเป็นละมุนสัมผัสใช่ไหม
อย่าบอกว่าใต้
แล้วมันมีโคแบบเอเมรอนมา กูเห็นบานเลย
จัดการเลยพี่ ผมจะ เรื่องนี้จะเป็นความลับนะครับที่เขารู้ว่า อะไรสักอย่าง
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้อะไรเลยสักอย่างนะฮะถึงเขาอะไรสักอย่างนะ มันพูดไม่ได้ฮะเดี๋ยวเจ้าของมันเห็นนะ กลับละไปทำละมุนสัมผัสก่อนดีกว่า เอาละผมเกาสปาละ ที่จริงวันนี้จะมีแขกพิเศษอยู่2คนนะฮะแต่พอดีแขกพิเศษคนนั้นเขาเล่น Minecraft Server ไม่เป็นน่ะ หิวข้าว
เฮ้ยทีมันเลย
แป๊บหนึ่งฮะผมไปทำผมขอไปทำอันนั้นก่อน รู้สึกว่าหน้าจอมันไม่วิ่งนะ โอเค ปกติเนาะ
ดูคน
ใครบินอยู่บนนั้นน่ะ แอดมินใช่ไหมฮะ พูดถูก พูดอีกก็ถูกอีกอะ เฮ้ย ตรงนี้ปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ย ไอ้ยะ ของดี
เดี๋ยวเมียกูขุดนะเว้ย
โอ้ย ได้ละ ได้พีเอสมาแล้ว แต่เขาน่าจะมีให้สักหน่อยก็ยังดี
ทีมา ทีมาทีมา
ครับครับครับ เดี๋ยว PVA ไปให้ครับ นะครับ ผม TPA ไปแล้ว โอ้ย ทำไมมืดเงี้ย
ไปดิ
TPA ทีหลังก็ปักไฟผมทียังไม่ได้ ยังไม่ได้นะเลย เดี๋ยวยังไม่ได้ละมูลสำยังไม่ได้อัปเกรดเลย รอแป๊บนึง เดี๋ยวมา ยังไม่ได้อันนั้นเลย ยังไม่ได้ เอนชาร์เลยเนาะ เอนชาร์อยู่ตรงนี้
ขุดลงมาแล้วมาเจอเฉยเลยเนี่ย
นี่มันไปเนาะ เอนชาร์อยู่ไหนครับเนี่ย อย่าบอกว่าอยู่ตรงนี้ โอ้ย แหลก
พอดีหน้าจอปรับสว่างเกินก็เลย ค่อนข้างที่จะเห็น
ก็นั่นสินะครับ โอเค เหลือเวลาแค่3นาทีนะฮะ ผมจะรีบเป็นชาร์จแล้วรีบไปหาเพื่อนก่อน โอเค ได้ละมุนสัมพันธ์มาแล้วฮะ รับผมเลยครับ รับผมเลย
รับเสร็จแล้วมึงเดินกลับขึ้นไปข้างบนนะ
โอ้
ไม่มึงมานี่ก่อนก็ได้
ไฟที่ปักไว้ใช่ไหม อ่ะ แล้วของคุณไม่ได้ enchant PS เหรอ
เอ็นชาร์จแต่มันไม่ใช่ระบบสัมพันธ์
ได้อเมรอลเลย เป็นโพหรือเปล่า ขอลองดูก่อนนะฮะ ไม่ใช่เป็นโพนะฮะ
กดจริงด้วย
นี่ฮะ
อุ้ย อุ้ย
ทำไมครับ
นี่เสียงอะไรเปล่า
ก็ spider ไงฮะ
เสียงมาจากทางนี้อ่ะ
เอาละฮะ ผมช่วยขุดครับ ผมช่วยข้างล่างแล้วกัน
โอ้โห
เซิร์ฟนี้น่าจะจับสัตว์ได้นะฮะ
เอาแปะ แปะ
เป็น spawn เหรอฮะ
ใช่ครับกระเป๋าล้วนๆเลยครับ
เดี๋ยวผมปักไฟให้แป๊บ
ไอ้เหี้ยตกกันเองนะไอ้สัตว์
อย่า เพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายนะฮะ อย่าเพิ่งตาย ผมจึงจะอยู่ต่อไป
ปักไฟดิ
ปักอยู่เนี่ยครับ ปักอยู่ กำลังพยายามปักอยู่ เป็นมอนเหรอเนี่ย เป็น spawn สินะ ช่วย โอ๊ย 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 แมงมุม แมงมุมถ้ำ ติดพิษแน่ ตบ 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 นี่นะโอ๊ย
ไม่ติดมันติดยาก ลาก่อนเอื้อ
เป็นไรน่ะทำไมติดไฟอ่ะ
ไม่รู้ดิ รักกู
แป๊บนึงอีกกำลัง
เฮ้ย โอคาเงะรุ่นที่4
เพิ่งเห็นเหรอฮะผมเห็นตั้งแต่ตอนที่กลับไปสปาวแล้วฮะ ทำไมตรงนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ขุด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 ตรงนี้มีแต่ spider แน่นอนเลย
ติดติด
เอาต่อครับขุดไปเผื่อมีอะไรให้ทำ <laughs> โอ้ลาวาชัดๆโอเคฮะ คลิปนี้ตอนตะลุยเซิร์ฟเวอร์เพจที่3ก็จบเพียงเท่านี้ฮะถ้าเกิดอยากติดตามตอนต่อไปก็กดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณที่รับชม